ช่วงนี้แกเป็นไงบ้างอะเห็นว่าช็อตๆไม่ใช่เหรอ
ก็เออดิ นี่ยังต้องจ่ายค่าเทอมให้น้องอีกนะ แถมเงินที่กู้มาก็หมดแล้วด้วย ดอกก็บานเลยอ่ะ นี่ฉันทำงานใช้หนี้ตัวเองแท้
สักวันต้องมีวันเป็นของแก เชื่อฉัน
ๆอืม ฉันจะพยายามเชื่อนะ
ช่วยด้วยครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวฟาง จะไปไหน
เอาก็ไปช่วยเขาไง แกเห็นสภาพเขาไหมเนี่ย จะตายแหล่ไม่ตายแหล่อยู่แล้ว
อย่าเลยดีกว่าฟางมิจฉาชีพหรือเปล่าก็ไม่รู้ อีกอย่างนี้ใกล้เวลาเข้างานแล้วนะ ถ้าแกไปสายอ่ะเดี๋ยวก็โดนหักตังค์หรอก เงินยิ่งไม่มีใช้อยู่ไม่ใช่หรอ
ฉันว่าเขาไม่ใช่มิจฉาชีพหรอกมั้งพี่ มิจฉาชีพบ้าอะไรจะไปนอนแอ้งแม้งอยู่แบบนั้นน่ะ ส่วนเรื่องโดนหักเงิน ฉันว่าน่าจะโดนไม่เยอะหรอกมั้ง โอ๊ย แต่ยังไงก็แล้วแต่อะตอนเนี้ยชีวิตคนสำคัญกว่านะ
โอ้ยแกก็เวอร์วังเกินไป งั้นฉันไปก่อนนะ ถ้าแกอยากช่วยก็ช่วยไปแล้วกัน ถือว่าฉันเตือนแกแล้วนะ
ช่วยผมด้วยครับ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ เป็นอะไรมากไหม
เป็นสิครับคุณ คุณดูสภาพผมสิ
อ๋อ จริงด้วยค่ะฉันไม่น่าถามเลยอะเออแล้วคุณจะให้ฉันช่วยคุณยังไงดีอะคะ
ช่วยพาผมไปโรงพยาบาลหน่อยครับ
เออได้ค่ะ แต่ว่าเออคุณมีเงินค่ารักษาพยาบาลไหมคะ คือว่าฉันไม่มีเงินจ่ายให้คุณหรอกนะคะ เฮ้ยเอาไงดีเนี่ย เออคุณคะ งั้นเอาแบบนี้ไหมคะ เดี๋ยวคุณไปรักษาตัวที่บ้านฉันก่อนนะคะ พอดีว่าฉันมีอุปกรณ์ทำแผลอยู่อะค่ะ แล้วคุณค่อยอยู่พักฟื้นให้ตัวเองหายดีก่อน แล้วหลังจากนั้นค่อยว่ากันค่ะ ว่าคุณจะเอายังไง
ครับ
โอ๊ยโอ๊ยคุณ
อ๋อ
เสร็จแล้วค่ะ คุณก็นอนพักตรงนี้ไปก่อนนะคะ
ได้ครับ
ว่าแต่ทำไมคุณถึงไปอยู่ในสภาพแบบนั้นได้ล่ะคะ
คือผมโดนทำร้ายมากนะครับ แต่ไอ้โจรที่มันทำร้ายผมมันก็ปล้นของผมไปหมดเลย ก็ทำร้ายผมจนอยู่ในสภาพเนี่ยครับ
อ้าวพี่ฟางไม่ได้อยู่ที่ทำงานหรอกเหรอ แล้วนั่นใครอะ
อ๋อ คือเมื่อตอนกลางวันอะพี่เจอเขานอนบาดเจ็บอยู่ในพุ่มไม้ พี่ก็เลย ช่วยเขาอะแล้วก็กะว่าจะให้เขามานอนพักฟื้นอยู่ที่บ้านเราสัก2-3 วัน
พี่ฟาง นี่พี่บ้าหรือเปล่า ลำพังแค่นี้เราก็แทบจะไม่มีอะไรกันกินแล้วพี่ยังจะพาใครก็ไม่รู้เข้ามาที่บ้านอีกเหรอ สภาพก็ไม่น่าไว้ใจ นี่พี่ชอบทำให้ตัวเองลำบากนักหรือไงฮะ
ก็เขาต้องการความช่วยเหลือนี่ จะให้พี่ปล่อยเขาไว้แบบนั้นได้ไง
ก็ให้เขาช่วยเหลือตัวเองไปสิถ้าพี่ต้องช่วยทุกคนแบบนี้บ้านเราไม่กลายเป็นสถานสงเคราะห์ไปแล้วหรือไง
ตุ๊กตา
แล้วนี่พี่อย่าบอกนะ ว่าพี่ยอมลางานเพื่อพาไอ้คนนี้มาบ้านเราอะ
อืม ก็ใช่
พี่ฟาง ขนาดตอนเรียนหนูมีงานสำคัญหนูอยากให้พี่มาพี่ยังบอกว่าพี่ติดงานพี่ลางานไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนหักเงิน แต่นี่ พี่กลับยอมลางานครึ่งวันยอมโดนหักเงินเลยหรือไงฮะ นี่พี่คิดอะไรของพี่อยู่อะ
ก็เขาต้อง
ต้องการความช่วยเหลือ ก็แล้วแต่พี่ละกัน หนูไม่ยุ่งละ ปล่อยให้มันปล้นบ้านเราไป ยังไงซะบ้านนี้มันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วของที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้เนี่ยแล้วก็ขายเงินมาใช้หมดแล้ว
นี่คุณ ผมขอโทษนะที่สร้างปัญหาให้แบบเนี้ย
ไม่เป็นไรคุณ
ขอบคุณมากนะคุณ ผมสัญญานะ ว่าถ้าผมหายดีสักวันผมจะกลับมาตอบแทนคุณอย่างแน่นอน
อืม แต่ที่จริงฉันก็ไม่ได้ต้องการอะไรตอบแทนหรอก คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณก็แล้วกัน แต่ว่าตอนเนี้ยคุณก็พักรักษาตัวให้หายก่อนเถอะ
กำลังทำอะไรอยู่เหรอ
อย่ามายุ่ง
ฉันขอโทษนะ ที่ทำให้ครอบครัวเธอลำบากแบบเนี้ย
รู้แล้วก็ดี รู้แล้วก็รีบออกไปได้แล้ว แค่นี้ครอบครัวฉันก็ลำบากมากพออยู่แล้ว
เออ แล้ว พ่อแม่เธออะ
พ่อแม่ฉันเสียไปนานแล้ว ที่ทิ้งไว้ให้ก็มีแค่บ้านเนี่ยแหละ แล้วก็ มีแค่พี่ฟางที่คอยหาเงินเลี้ยงฉันอยู่ตลอด นี่ฉันก็ ต้องหางานเสริมเพื่อที่จะได้แบ่งเบาภาระพี่ฉันอะ
รายได้พิเศษ ไอเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ นายรู้ไหมว่าไอเนี่ยน่ะหาเงินได้ด้วยนะ ถ้าปักเสร็จแล้วเอารูปไปขายเนี่ยรูปหนึ่งได้เป็นพันเลย
โห นี่สุดยอดเลยนะเนี่ยรูปละพันเลยเหรอ
ใช่นะสิ <coughs> ยังไง ฉันก็ยังไม่ดีกับนายหรอกนะ เพราะว่านายทำให้ครอบครัวฉันเดือดร้อนนี่
อืม ฉันเข้าใจ
เออ พี่ฟางทำกับข้าวไว้ที่ครัวข้างหลังน่ะ นายเองก็รีบๆไปกินรีบๆหายแล้วก็รีบๆไปได้แล้ว
โอเค ขอบคุณมาก
เฮ้ยสมัยนี้คนมันชอบดูถูกกันจริงๆ ตุ๊กตา แล้วปอล่ะ
แหม มาถึงก็ถามหาเลยเนาะ
จะบ้าเหรอ พี่ก็ แค่ถามเฉยๆอะแล้วยังไม่ได้อะไรเลย
หนูก็ไม่ได้อะไรเหมือนกันแค่พูดเฉยๆ
เอาเหอะสรุปแล้วปออยู่ไหนเนี่ย
ก็ ไม่รู้เหมือนกัน คุยกันตอนเที่ยงพอลงมาอีกทีก็ไม่เจอแล้ว
อืม ไม่เจอเลยอ่ะตุ๊กตา หายไปไหนของเขาเนี่ย
กลับไปแล้วหรือเปล่าก็เขาหายดีแล้วนี่
ตุ๊กตาไม่ใช่ว่าเธอไปพูดไม่ดีกับเขาเหรอหรือว่าไล่เขาไปแล้ว
บ้าเหรอพี่ฟางหนูไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก
หายไปไหนของเขาเนี่ย ฮ่า นี่ท่วมหัวขนาดนี้ จะจ่ายยังไงหมดเนี่ย
เอาน่ะพี่ฟางเดี๋ยวหนูก็เรียนจบแล้วเดี๋ยวหนูจบมาหางานทำแล้วเดี๋ยวช่วยพี่เอง
ขอบใจนะตุ๊กตาที่แกคิดจะช่วยฉันแบบเนี้ย
เฮ้ย นี่เฮียเมื่อไหร่จะจ่ายวะ นั่งกันสบายใจเฉิบเชียว
อะไรกันพี่ หนูจ่ายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
นั่นมันแค่ดอก ต้นยังไม่ได้ลบสักบาทเลย ตอนเธอกู้เธอก็รู้นี่ว่ายอดชำระมันเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อเหรอคะ เออพี่คะ หนูขอเลื่อนจ่ายไปก่อนได้ไหมคะเดี๋ยวเดือนหน้าหนูจะรีบเคลียร์ให้หมดเลยค่ะ
เดือนหน้า นอกระบบไม่มีคำว่าเดือนหน้า ถ้าเลื่อนไปอีกดอกมันก็เพิ่มพูนไปเรื่อย งั้นเอาอย่างนี้ดีไหม ให้ฉันเล่นสนุกกับพวกแกสองคนพี่น้องสักหน่อย แล้วเดี๋ยวฉันจะไปคุยกับเฮียตามที่พวกแกต้องการให้
เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิพี่
เฮ้ยไม่ต้องเดี๋ยวแล้ว
อย่านะ
ปล่อยนะ
เฮ้ย
อย่านะอย่า
เฮ้ย
ปล่อยนะ
แกไม่ต้องเสือก เตรียมตัวรอไว้ได้เลยแกคนต่อไปก็เป็นแก <laughs> มาสนุกกันดีกว่าจ้ะน้อง
อย่า
เฮ้ยเงียบเงียบ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
มึงเป็นใครวะยุ่งอะไรด้วย ผมมีอะไรจะเคลียร์กัน
สองคนนี้เขาเป็นหนี้แกอยู่เท่าไหร่
ก็ ไม่มากไม่น้อย รวมดอกก็100,000ที่แกอย่าบอกนะว่าแกจะเล่นบทพระเอกจ่ายแทนสองคนเนี้ย
ใช่100,000แกเอาไป แล้วรีบออกไปจากที่นี้
โอเค อย่างนี้ก็ง่ายหน่อย สมมติเธอสองคน ถ้าอยากจะกู้อีกก็มาได้เสมอเลยนะ ฉันอยากได้ดอก
ปอ
ปอ
ใช่ครับ ผมเอง
นี่มันอะไรกันเนี่ย หายไปไหนมา แล้วนี่ ทำไมนายถึงได้ดูดีมากขนาดนี้เนี่ย
นั่นน่ะสิ แถมยังมีเงินเยอะแยะด้วย นี่ นายไปขโมยใครหรือว่าปล้นคนอื่นมาหรือยังไง
ผมไม่ได้ปล้นใครมาหรอกครับ เงินนั่นน่ะของผมเอง
ฮะ เป็นไปได้ไงเนี่ย
ใช่ อย่ามาหลอกกันหน่อยเลย
ผมไม่ได้หลอกนะครับ คืออย่างนี้ ที่จริงแล้วเนี่ย ผมเป็นทายาทเศรษฐีครับ ไม่ได้เป็นคนจรอย่างที่พวกคุณสองคนคิด ส่วนที่ผมต้องมีอยู่สภาพนั้นเนี่ย ก็เพราะว่าผมถูกโจรปล้น แล้วมันทำร้ายผม ผมก็เลยต้องไปอยู่ในสภาพนั้น
ทายาทเศรษฐี
ทายาทเศรษฐี
ใช่ครับ
อ้าว แล้วทำไมนาย เอ้ย คุณถึงไม่บอกพวกเราตั้งแต่แรกล่ะ ปล่อยให้พวกฉันเข้าใจผิดอยู่ตั้งนาน
ก็พวกคุณไม่ได้ถามผมนี่ อีกอย่างนะครับ ผมเองก็ไม่ได้มีจังหวะที่จะบอกพวกคุณเลยด้วย
โห คุณนี่ ทำพวกเราอึ้งไปเลยนะคะ แต่นี่มัน เป็นไปได้เหรอปอ เอ้ย คุณปอ
นั่นนะสิพี่ฟาง ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครอีกแฮะ
เอาละครับ ผมว่าเรามาเรียกกันเหมือนเดิมดีกว่าไหม ไม่ต้องเรียกคุณหรอก ผมไม่ชินเลย
อืม ก็ได้
อืมโอเคปอ
<coughs> ตุ๊กตา เธอต้องเรียกฉันว่าพี่ เข้าใจไหม ห้ามเรียกว่านายอีก ฉันเป็นพี่เธอนะ
อืม ไหน เรียกพี่สิ
ก็ได้ พี่ปอ
ดีมาก นี่ฉันมีเซอร์ไพรส์ให้พวกเธอสองคนด้วยนะ ถือว่าเป็นการตอบแทนที่พวกเธอช่วยฉัน แล้วก็ให้ฉันมาพักที่บ้าน ฟัง ผมจะปลดหนี้ให้คุณนะ แล้วถ้าเกิดว่า คุณอยากมาทำงานกับผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะหาตำแหน่งดีๆที่ว่างในบริษัทของที่บ้านเอาไว้ให้ ส่วนตุ๊กตา ถ้าเกิดว่าเธอสนใจเนี่ย ฉันจะให้เธอไปทำงานในบริษัทที่บ้านของฉันเหมือนกัน แล้วถ้าเธอมีความสามารถมากพอ มีประสบการณ์มากพอ เดี๋ยวฉันจะเลื่อนตำแหน่งแล้วก็ขึ้นเงินเดือนให้ โอเคไหม
โห ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ปอ พี่ฟางหนูมีงานทำแล้วเย้ คราวนี้นะ หนูก็จะได้ช่วยพี่ support ค่าใช้จ่ายแล้วนะ
ได้สิ อุ้ยดีใจด้วยนะน้องสาวของพี่ ปอ ขอบคุณนายมากเลยนะที่ช่วยพวกเราสองพี่น้องกันขนาดเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอกฟาง ผมเคยบอกคุณแล้วไง ว่าสักวันผมจะกลับมาช่วยเหลือคุณ
โห ตื่นเต้นอะงั้นเราไปซื้อชุดเตรียมไปทำงานกันเลยดีกว่า
อ๋อเดี๋ยวก่อนตุ๊กตา เธอเนี่ยยังไม่ต้องรีบ รีบกลับไปเรียนให้จบก่อน
โทษที ลืมตัว
โอ้โหย
<laughs>
เรียนให้จบก่อน ทีมงาน ทะเล้นฟิล์ม ขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดแจ้งเตือนกระดิ่งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะคะ